นอกไปวาน
มันเปิดเป็นเนี่ย
โอ้ยวอนเจ้าพ่อหลักเมือง คอยมาเด้อเหลี่ยมกังยามหลานน้อยได้โอลาม
นี่มันตัวเป็นเนี่ย
ละเป็นน้องไม่อีกซ้ำละเป็นน้องไม่อีกซ้ำถนำโซนวงกา
ไทยเนี่ย
เต็กแม่
ร
ไทยเนี่ย
ของหวย
พร้อมทีมงานทั้งชายหญิง ขอยกมือ วันทา นอม
มันโม่เล่นเนี่ย
ส่ง
ตัวจริงเนี่ย
ยังไง ทำไมยังนี่แม่เฒ่ามักก็อย่างไงทั้งรูปหล่อทั้งเสียงดีมาเลย
วันเจ้าพ่อหลักเมืองครับผมสร้างดนตรีใหม่
นึกว่าสิเต้ย
นี่เอเนี่ยมันตอนสอบนะจะร้องเลย
สมองกำลังไหลสมองกำลังไหล
ไทยเอ็มวีครับกำลังไทยเอ็มวี จนแสนจน จนแสนจนโลกคนขาดเงินทอง
กิน อะไรกินน้ำไหนบอกกินว่าเลย
ตา ไม่มองเข้าใจสีห้องแหลกเลวยิ่งได้เขา